จับแล้ว ฟอร์จูนเนอร์ดำ คลิปซิ่ง เสยท้ายเก๋งตกข้างทาง จากคลิปที่รถฟอร์จูนเนอร์สีดำที่อยู่เลนซ้ายขับปาดหน้ารถเก๋งวีออสจากคลิปจะเห็นว่ารถเก๋งขับมาในเลนขวาด้วยความเร็วแล้วมาเจอกับฟอร์จูนเนอร์สีดำขับแช่ขวารถเก๋งจึงขับแซงซ้ายและเข้าขวาสักพักรถฟอร์จูเนอร์ขับตามมาปาดคืนแล้วเบรกให้ชนจากนั้นก็ขับหนีทำให้รถเก๋งขับตามไปก่อนจะถูกชนแล้วเสียหลักตกลงข้างทางนั้นหลังเกิดเหตุได้เข้าแจ้งความและตำรวจตามเจอคู่กรณีแล้วซึ่งคนขับเป็นชาวเมียนมาขับให้นายนั่งทั้งคู่ให้ปากคำว่าตอนเกิดเหตุไม่รู้ว่าขับชนบอกว่าตนเป็นฝ่ายชนเองส่วนคนเป็นเจ้านายบอกว่าขณะเกิดเหตุนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ไม่รู้เรื่องซึ่งผู้เสียหายก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่คู่กรณีให้ข้อมูลกับตำรวจเป็นความจริงหรือไม่เพราะตอนแรกเขาหนีอาจจะถอดกล้องหรือให้ใครมารับผิดแทนหรือเปล่าส่วนค่าเสียหายอู่ประเมินเบื้องต้น สามแสน ทุนประกันตน สองแสน ส่วนเกินต้องไปเรียกร้องจากคู่กรณี ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ